สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศยามแลงอยู่ที่ทุ่งหญ้ารูซี่ของไร่กาญจนา&ฟาร์มฮักนะคะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนะนำแน่เด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้เลยพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศยามแลงกับสวนหญ้ารูซี่ที่ปลูกไว้ให้งัวกินนี่แหละค่ะพี่น้อง ซึ่งงัวเฮาอยู่ในไร่กาญจนา&ฟาร์มฮักตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 8-9 โตวเนาะค่ะ เฮาก็เลยปลูกหญ้าเพื่อที่เสริม บ่ว่าสิเป็นหญ้าธรรมชาติเนาะค่ะ ที่บางเทื่อมันก็มีบ่เพียงพอเฮาก็เลย มีหญ้าที่เฮาปลูกไว้ก็คือหญ้ารูซี่หญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปีย และตอนนี้ก็กำลังปลูกหญ้าแพงโกลาซึ่งให้มันมีทุกชนิด เพื่อที่สิให้ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนให้งัวมันได้กินทุกชนิดเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ให้เบื่อ ตอนนี้ก็เลยเป็นบรรยากาศยามแลงแน่นก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิงแปลงหญ้ารูซี่ที่ปลูกไว้กะบ่หลายไร่ดอกค่ะพี่น้อง ซึ่งหม่องบริเวณหม่องนี้แต่ก่อนมันเป็นพื้นที่นาเฮ็ดนาเฮ็ดเกษตร แต่ว่าผลผลิตของนามันบ่ดี ของปลูกข้าวมันบ่ดีเฮาก็เลยเปลี่ยนแปลงจากเป็นนาข้าวมาให้เป็นนาหญ้าเพื่อที่สิให้มีอาหารให้งัวหรือว่ามีหญ้าให้งัวกินยามหน้าแล้งนั่นเองค่ะ ตอนนี้นั่นเลยสิพาพี่น้องมาเบิง แปลงหญ้ารูซี่ที่แน่นปลูกไว้เนาะค่ะ ที่พ่อกับแม่แน่นปลูกไว้มาค่ะ พี่น้องมาไปเบิงนำกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แน่นกับพาพี่น้องมาเบิงแปลงหญ้ารูซี่ที่เฮาปลูกไว้อยู่นาเนาะค่ะ ซึ่งเฮาปรับเปลี่ยนจากนามาเป็นนาหญ้ารูซี่เนาะค่ะ เพราะว่าผลผลิตของข้าวเฮาบ่ได้ ตามที่เฮาต้องการเนาะค่ะ ก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นนาหญ้ารูซี่ซึ่ง ปลูกอยู่บ่ถึงประมาณ 2-3 ไร่เนาะค่ะหม่องนี้ก็แม่นแปลงหญ้ารูซี่เนาะค่ะ แต่ว่าทางใต้นี่เป็นแปลงหญ้า แพงโกลาเพิ่งปลูกไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์แต่ข้างล่างหน้าข้างล่างนี่เฮายังเฮ็ดข้าวคือเก่าเนาะค่ะเฮาก็ แบ่งสัดส่วนในการปลูกหญ้าปลูกข้าวเพื่อที่สิรองรับงัวที่เฮาเลี้ยงอยู่เนาะค่ะทางหลังนี่เฮาสิเห็นเป็นแปลงหญ้ารูซี่ที่บ่ทันตัดเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าหม้องนี้เฮาตัดไปแล้วเฮาตัดเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วเฮาก็สิใส่ปุ๋ยเพื่อที่สิให้มันแตกกอแตกเงาขึ้นอีกเนาะค่ะ แล้วก็หม้องนี้ก็ยังอีกเนาะค่ะ ซึ่งเราก็สลับหมุนเปลี่ยนหมุนเวียนหญ้าแต่ละชนิดให้งัวกินเพื่อบ่ให้มันเปิดเบื่อเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแปลงหญ้ารูซี่ที่เรา มาตัดให้งัวกินเนาะค่ะนี่ทางนี้ยังบ่ทันตัดซึ่งเราก็สิแบ่งตัดไปเทื่อละล็อกเทื่อละล็อกเพื่อที่สิให้มันใหญ่ทันงัวกินเนาะค่ะเราสิบ่ตัดแบบว่าหม้องใดสั้นหม้องใดยาวแต่ว่าเราสิตัดเป็นหน้าเป็นหน้าไปเนาะค่ะ เพื่อที่สิให้มันบำรุงง่ายในการให้มันแตกกอต่อไปเนาะค่ะอันนี้ก็เป็น ทางไร่กาญจนาเราปลูกไว้เนาะค่ะอันนี้ ล็อกนี้ยังอยู่สุดส่ำนี้แหละค่ะแต่ว่าอีกล็อกหนึ่งที่เรายังบ่ทันตัดก็คือประมาณนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้บรรยากาศยามแลงก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งสวนหญ้ารูซี่ธรรมชาติเนาะค่ะยามธรรมชาติบรรยากาศยามแลงเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บอิหยังก็หลายก็พาพี่น้องมาสูดบรรยากาศธรรมชาติอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะมาเบิ่งบรรยากาศ ของทุ่งหญ้ารูซี่เนาะค่ะบรรยากาศงามๆเพื่อที่สิผ่อนคลาย ในการเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวนหญ้าเนาะค่ะ ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆในการปลูกหญ้ารูซี่ว่าบำรุงจั่งใดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงามต่อไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่แนนพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะอยู่ไร่กาญจนา&ฟาร์มฮักหรือว่าหม่องบริเวณที่เราปลูกหญ้ารูซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแนนก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนนำเด้อค่ะแล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ